ด้วยกันวันนี้นะคะ
사업자를 말합니다. 다이아몬드 마스터를 전반기, 후반기 유지하시면 최소 월 400만 원에서 1,300만 원까지의 성장이 가능합니다.
ค่ะต่อไปนะ คะจะเป็นตำแหน่ง Diamond Master ค่ะ
25년 1월 후반기 와 2월 전반기에는
ซึ่งนะคะรอบนี้นะคะก็มีสมาชิกทั้งหมด 49 คนนะคะจากประเทศเกาหลีค่ะแล้วก็
한국 10명을 포함한 6개 법인에서 총
รวมทั้งโลกนะคะก็คือ 131 คนค่ะ
죄송합니다. 네, 한국 49명을 포함한 17개 법인에서 총 131명의 다이아몬드 마스터가 탄생했습니다. 축하드립니다.
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
좌우측의 TV 화면으로 뉴 다이아몬드 마스터님들의 사진이 나가고 있는데요.
ค่ะทั้งทางซ้ายแล้วก็ขวานะคะก็จะ
이 자리까지 오시느라 정말 수고 많으셨습니다.
มีการขึ้น รูป New Diamond Master อยู่บนหน้าจอนะคะตอนนี้
이제는 포트너들을 이끌며 재심합력을 발휘하게 되실 뉴 다이아몬드 마스터님들이십니다. 더 큰 응원의 박수 부탁드립니다.
ค่ะขอเสียงตบมือดังๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับ ท่าน New Diamond Master ทุกคนเลยค่ะ
성공의 날개를 펼치신 뉴 다이아몬드 마스터님 모든 분들의 성함이 화면으로 나가고 있습니다.
ค่ะและนี่ก็จะ
이번 달에도 많은 분들께서 뉴 다이아몬드 마스터로 승급하셨습니다.
เป็นราย ชื่อนะคะของ New Diamond Master ครั้งนี้ค่ะ
진심으로 축하의 박수를 보냅니다.
ค่ะขอเสียงตบมือนะคะ ดังๆเลยค่ะ
다이아몬드처럼 더욱더 단단하고 굳건한 마음을 가지고 성공자의 길에 도달하실 수 있도록 응원하겠습니다.
그럼 승급하신 분들을 대표하여 승급 증서를 받으실 주인공을 앞으로 모시겠습니다. 뉴 다이아몬드 마스터
ค่ะต่อ ไปเดี๋ยวจะขอเชิญนะคะ
하인수.
New Diamond Master ให้อินสุค่ะมาเป็นตัวแทนรับรางวัลนะคะ
귀하는 믿음에 굳게 서서 애터미 사업을 열정적으로 전개하여 많은 애용자와 함께 다수의 판매사를 육성하고
ค่ะ ประกาศนียบัตรนี้นะคะให้ไว้ เพื่อรับรองว่าสมาชิกนะคะมีความเหมาะสมแล้วก็ได้
판매 조직 관리자로서의 자질과 역량을 갖추어 애터미가 인정하는 다이아몬드 마스터가 되었기에
ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Diamond Master เรียบร้อยแล้วนะคะ
이 증서를 수여합니다. 애터미 주식회사 회장 박한길 축하드립니다.
네, 승급 증서와 현금 프로모션 100만 원 그리고 축하의 꽃다발을 전달하겠습니다.
แสดงความยินดีด้วย นะคะ ค่ะก็ส่งมอบเงินสดนะคะแล้วก็
네,
ช่อดอกไม้ค่ะ
기념사진 촬영하시겠습니다. 정면 바라보시고
ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กันนะคะ
하나, 둘, 셋,
1 2 3อะโทมี่
애터미. 네, 다시 한번 축하드립니다.
ค่ะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
그럼 하인숙 뉴 다이아몬드 마스터님의 승급 소감 들어보겠습니다.
ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของ Diamond Master ให้อินสุกันดีกว่าค่ะ
애터미를 붙잡고 가문을 일으킬 꿈을 꾸고 있습니다. 안녕하십니까. 유 다이아몬드 마스터 하인숙입니다.
สวัสดีค่ะ New Diamond Master ให้อินสุค่ะผู้ที่สานฝันแล้วก็ยกระดับชีวิตของครอบครัวค่ะ
애터미를 알기 전 저의 직업은 노인 양로시설에서 소외되고 외로운 어르신들을 정신적, 육체적으로 케어해드리는
ค่ะก่อนที่ฉันจะรู้จักอะโทมี่นะ คะฉันทำงานเป็น ผู้ดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในสถานพักฟื้นนะคะ
요양보호사였습니다. 그곳에서 10년 넘게 일하면서
ฉันก็ทำงานที่นั่น ประมาณ 10 ปีนะคะ
준비되지 않은 노후의 삶, 약해진 몸으로 누군가의 도움 없이는 일상생활이 불편하고 가족들과 단절되어 홀로 외롭게 집에서 생활하는 어르신들을 보면서
ซึ่งตอนนั้นนะคะตอนที่ฉันทำงานเนี่ยฉันก็ได้เห็นถึงชีวิตหลังเกษียณนะคะ
나의 노후는 어떨까?
ที่ไม่มีการเตรียมพร้อมเนาะทั้งจะเป็น
무엇을 어떻게 준비해야 하는가에 대해 늘 생각을 했습니다.
ผู้สูง อายุนะคะหรือว่าคนที่ไม่มีการติดต่อกับครอบครัวนะคะ
내 몸이 건강하다는 가정하에 정년까지는 노동 수입이 보장되지만 그 후에는 어떡하지?
และฉันก็เริ่มย้อนกลับมาถามตัว เองนะคะว่าอนาคตของฉันล่ะแล้วฉันจะ
이런 생각을 하게 됐는데요.
เตรียมตัววัยเกษียณยังไงล่ะ
이런 고민이 깊어질 때쯤 다니고 있는 교회에서 지금의 스폰서님을 만났습니다.
ซึ่งนะคะระหว่างที่ฉันกังวลนะคะฉันก็ได้พบกับสปอนเซอร์ของฉันค่ะที่โบสถ์ค่ะ
열정 가득한 이분을 통해서 센터를 방문하고 스킨케어를 하면서 많은 영상을 시청하고 제품을 소개받으면서
แล้วฉันก็เริ่มดูแลผิวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์อะโทมี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆดูวิดีโอเกี่ยวกับสินค้ามากขึ้นค่ะ
집안의 생필품들을 하나하나 애터미 제품으로 바꾸어서 써보게 됐습니다. 제품이 쓰면 쓸수록 너무 좋은 걸 알게 되었는데요.
ค่ะยิ่งใช้ผลิตภัณฑ์ก็ ยิ่งตกหลุม
그중에서 저의 가장 최애 제품은
รักค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ฉันรักที่สุดนะคะก็คือโปรตีน Intensive
프로틴 인텐시브 샴푸와 트리트먼트인데요. 저의 머리카락은 가늘고 힘이 없는 모발이었고
แชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยฉันเป็นคนเส้นผมที่บางแล้วก็ไม่มีน้ำ
샴푸를 할 때마다 남편 머리카락이 많이 빠져서 고민이 많았었습니다.
หนักเลยค่ะ แล้วก็ผมร่วงเยอะด้วย กังวลตลอดเลยค่ะ
그런데 이제는 그런 걱정 전혀 없고요.
แต่ตอนนี้นะคะไม่มีกังวลแล้วค่ะเพราะว่าฉันเนี่ยใช้แชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ของ
트리트먼트와 꾸준하게 사용을 하니까 머릿결로 탄력있고
Atomy ค่ะแล้วก็
아주 좋은 그런 경험을 했습니다.
สุขภาพผมก็ดี ขึ้นค่ะ
이렇게 제품에 만족하면서
ค่ะฉันก็พึงพอใจกับผลิตภัณฑ์ของ Atomy มากๆ
하나하나 만주 체인지를 하다 보니까
เลย
어느 날 통장에 수당이 들어오는 것을 경험했고,
ค่ะหลังจากที่ฉันใช้ Atomy ไป
아, 이것이 시스템 소득이구나 하는 것을 알아버렸습니다.
เรื่อยๆนะคะก็พบ ว่านะคะ ในบัญชีของเราเนี่ยมีค่าคอมเข้ามาค่ะ
그리고 확신했습니다. 그래서 그 세미나가 있는 날이면
ก็เลยได้คิด ว่าอ๋อการบริโภคมันสามารถเป็นราย ได้ได้นี่
직장에 휴가를 내고 세미나에 와서
และนี่นะคะจึงทำให้ฉันเนี่ยเข้าใจถึงรายได้จากระบบนั่นเองค่ะ
회사의 비전, 마케팅 플랜, 그리고 제품의 탁월한 우수성,
ฉันก็ลางานนะคะมา
또 성공자들의 성공 스토리들을 등을 들으면서
เข้าสัมมนาแล้วก็ ฟังเกี่ยวกับแผนการตลาดนะคะหรือว่า
스펀지에 물이 스며들듯
ประสบการณ์ของผู้สำเร็จค่ะ
저도 어느새 애터미를 정말로 사랑하는 애터미인이 되고 있었습니다.
ค่ะมันก็เหมือนกับฉันเป็นฟองน้ำนะคะก็ฟังไปทุกวันซึมซับไปทุกวันนะคะสุดท้ายเนี่ยฉันก็เป็นเหมือนอะโทเมียนเป็นชาวอะโทมี่เต็มตัวเลย
센터에서 앱솔루트 라인으로 꾸준하게 스킨케어를 하면서 직장 동료들, 지인들, 주변에 마구 애터미를 알리기 시작하면서
ค่ะ ค่ะแล้วฉันก็เริ่มที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับคนรอบข้างค่ะแล้วก็
저만의 멤버십도 꾸리게 되었습니다. 부업으로 진행하면서
สร้างกลุ่ม สมาชิกของตัวเองได้สำเร็จค่ะ
세일즈 마스터에 도전해서 성공을 했습니다. 2024년 12월 말일자로 저는 다니던 직장에 사표를 던지고 애터미 전업을 선언했습니다.
ค่ะหลังจากนั้นนะคะฉันก็ลาออกในช่วงปลายปี 2024 นะคะแล้วก็มาทำอะโทมี่เต็มตัวเลยค่ะ
정년까지는 5년이란 시간이 남아 있었지만 애터미에서의 5년 후를 생각하니까 마음이 급해졌습니다.
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเหลืออีกแค่5ปีเนี่ยฉันก็จะเกษียณแล้วค่ะแต่พอนึกภาพว่าเอาเวลา5ปีนั้นมาทำอะโทมี่
마음이 급해졌고 준비되지 않은 노후를 맞이하고 싶지 않았고 무엇보다도 이 선택으로 인해서
มันน่าจะดี กว่าค่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากจะมาเผชิญกับวัยเกษียณที่ไม่มีการเตรียม
나의 미래가 베풀고 공헌하는 삶을 살고 있는 모습이 생생하게 그려지면서 과감하게 사표를 던지고 나온 것입니다.
ตัวค่ะ ค่ะในขณะที่ฉันเนี่ยคิดถึงภาพของตัวเองในอนาคตแล้วก็ภาพที่เหมือนเรามีความสุขมีอิสระเนี่ยฉันก็ลาออกเลยค่ะมาทำอะโทมี่เต็มตัว
처음에 황당해하던 남편의 얼굴이 선한데요. 하지만 남편은
ฉันยังจำ ไม่ลืมเลยนะคะกับสีหน้าของ
그동안
สามีตอนที่ฉันบอ
힘들게 오랜 시간 직장 생활 오래 했다고 하면서 이제부터라도 당신이 하고 싶은 일 그리고 잘할 수 있는 일을 마음껏 해보라고 격려를 해주었습니다.
กว่าฉันลาออกแล้วนะคะ แต่กลายเป็นว่าเขานะคะบอกว่า เนี่ยคุณทำงานหนัก
남편의 격려가 참 고마웠습니다.
มาโดยตลอดนะคะก็ถึงเวลาที่คุณ ควรจะทำงานที่คุณอยากทำแล้วนะคะฉันรู้สึกซาบซึ้งกับคำพูดของสามีมากเลยสามีฉันสุดยอดเลยใช่ไหมคะ
우리 남편 좀 멋지지 않나요? 네, 그래서 이런 남편에게 저는 10년 후에 전원주택을 마련해서
ค่ะดังนั้นเนี่ยอีก10 ปีข้าง
남편이 좋아하는 바베큐 파티 마음껏 할 수 있도록
หน้านะคะฉันจะตอบแทนเขานะคะด้วยการ ซื้อนะคะบ้านพักตากอากาศในชนบทให้ค่ะเพื่อจะให้เขาเนี่ยได้ปิ้ง
해주겠다고 약속을 했습니다. 네, 부업하면서 다져진 멤버십이 있어서
หมูสามชั้นปิ้งบาร์บีคิวนะคะนี่เป็นฝันที่จะต้องเป็นจริงแน่นอนค่ะ
저는 1월 하반기 다이아몬드 마스터에 도전을 하게 됐는데요. 진행을 하면서 내가 할 수 있을까?
ค่ะซึ่งฉันกับ partner นะคะก็ร่วมมือกันนะคะท้าทายตำแหน่ง
과연 될까? 이런 생각이 들 때도 있었지만
Diamond Master นะคะในช่วงค
그때마다 스폰서님과 함께하는
รึ่งหลังของเดือนมกราค่ะ
파트너 사장님들이 우리는 할 수 있다, 잘해보자 서로 격려하며 백만갑 활동도 같이 진행을
แล้ว ก็รวม แรงรวมใจ นะคะ
했더니 결국 도전에 성공을 했고 저는 오늘 이 자리에서 이렇게 승급 스피치를 하고 있습니다.
ทำด้วยกัน ค่ะ ค่ะสุดท้าย นะคะฉันก็ทำได้จริงๆนะคะแล้วก็มายืนอยู่จุดนี้ค่ะ
이번 저의 도전에 저의 딸도 함께 세일즈 마스터에 도전을 해서 성공을 했는데요.
ค่ะซึ่งครั้งนี้นะ
<laughs>
คะฉันสำเร็จได้เพราะว่าลูกสาวของฉันนะคะก็ Challenge Sales Master เหมือนกันค่ะ
저희 딸은 대학을 졸업하고 항공 승무원을 준비하고 있었습니다. 그런데 그 애터미의 영 리더들을 보니까 글로벌로 진출하면서 사업을 확장시키는 것을 보고 제가 너무나 부러워서 적극적으로 권했습니다.
ค่ะ จริงๆเนี่ยลูกสาวของฉันนะ
딸은 엄마가 하는 애터미 제품의 진가를 먼저 확인하고
คะ ก็จะจบมหาลัยแล้วก็เตรียมตัวเป็นแอร์แล้วนะคะแต่ว่า
애터미 회사의 비전을 확인하고 지금 우리 모녀는
เนี่ยพอเห็นกลุ่ม
함께 하고 있습니다.
Young Leader นะคะฉันก็เลย
딸을 통해서 글로벌로
บอกลูกว่าสนใจไหมนะคะ
사업을 확장시키는 게 지금 저의
และในที่สุดเนี่ยลูกสาวก็สนใจนะคะแล้วก็เข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริงของ Atomy ค่ะ
큰 꿈이고 이 꿈은 애터미이기에 반드시 실현될 것이라고 저는 확신합니다.
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราสองคนเนี่ยกำลังเดินสู่อนาคตไปร่วมกันนะคะแล้วก็ฉันมั่นใจว่า Atomy เนี่ยจะสามารถสร้างฝันของเราสองคนให้เป็นจริงได้
애터미라는 도구를 이용하여 사랑하는 파트너들과 함께 반드시 성공하여 선한 영향력을 끼치는 리더자가 되도록 하겠습니다.
แน่นอนค่ะ
우리 가문은 나 하인숙이 일으킨다.
ค่ะฉันเนี่ยจะเป็นผู้สำเร็จที่สร้างอิทธิพลเชิงบวกให้กับทุกคนนะคะ
애터미 화이팅!
ค่ะฉันไฮ
베풀고 공헌하는 미래를 꿈꾸시며 애터미를 선택하셨다고 말씀하셨는데요.
อินซุกนะคะจะเป็นผู้ยกระดับตระกูลของเราค่ะ Atomy Fighting ค่ะ
꼭 이 자리에서 선한 영향력을 끼치는 성공자로 다시 만나길 소망하겠습니다.